พุทธศาสนิกชนชาวไทยร่วมเข้าวัดทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเทศกาลมหาสงกรานต์ ลูกหลานชาวแม่สอดเดินทางรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ น้ำตกผาแดงแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอแม่สอดมีคนไปเล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างมากมาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะพบกับข่าวแรกของวันนี้เลยนะคะพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมเข้าวัดทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลมหาสงกรานต์ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพุทธศาสนิกชนชาวพุทธอำเภอแม่สอดเดินทางไปวัดต่างๆในเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยและอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือที่ชาวเหนือเรียกว่าประเพณีทานขันข้าว ในช่วงเช้าตรู่ของวันพญาวันหรือวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศกาลมหาสงกรานต์โดยมีรายงานข่าวว่าตามวัดต่างๆอาทิวัดมณีไพรสนวัดดอนชัยวัดสักทองวนารามเป็นต้นในเขตเทศบาลนครแม่สอดประชาชนชาวพุทธต่างเดินทางไปทำบุญที่วัดในเทศกาลสงกรานต์เป็นจำนวนมากเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับทำบุญขึ้นปีใหม่ของชาวไทยรวมถึงประเพณีสืบชะตาหลวงประเพณีขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีย์ทรายและปักตุงตัวแทนราศีของตัวเองโดยมีความเชื่อว่าจะเป็นการปัดเป่าสิ่งร้ายและเพิ่มความโชคดีให้กับตัวเองและครอบครัวอีกทั้งบางวัดยังมีการจัดให้มีการถวายไม้ค้ำโพเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนอกจากนี้ในตอนสายของวันเดียวกันประชาชนชาวพุทธทั้งหลายได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมของชาวไทยที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายร้อยปีให้ยังคงสืบต่อไป ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ากราบไหว้และขอพรหลวงพ่อทันใจเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่วัดพระบรมธาตุบ้านตากค่ะ ที่วัดพระบรมธาตุบ้านตาก อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างทยอยเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของชาวตาก และจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองที่อยู่ภายในวิหาร ทั้งนี้หลวงพ่อทันใจที่วัดพระบรมธาตุบ้านตาก ที่สาธุชนผู้เลื่อมใสศรัทธามีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อทันใจ ว่าขอสิ่งใดล้วนแต่จะสมดังใจปรารถนาทุกประการ ซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้ มีทั้งมาเป็นแบบครอบครัว และมาเป็นหมู่คณะ นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่สนใจ เข้ามาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวอีกด้วย นอกจากนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังนิยมกราบไหว้พระบรมธาตุภายในบรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยส่วนใหญ่ขอพรให้ช่วยปัดเป่าทุกภัย คุ้มครองดวงชะตาให้ชีวิตราบรื่น อยู่เย็นเป็นสุข คลาดแคล้วปลอดภัยทั้งปี อย่างไรก็ตามยังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาทำบุญกราบไหว้ ขอพรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าจะหนาแน่นไปตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ รับชมบรรยากาศการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ชาวไทยพุทธอำเภอแม่สอด ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยแต่ละครอบครัวพาลูกหลานไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ บรรยากาศเป็นไปด้วยความซาบซึ้งยินดี ประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นประเพณีของไทยอันสืบเนื่องมาจากประเพณีวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่แสดงถึงความเคารพนบนอบต่อผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพนับถือและผู้ที่มีพระคุณเพื่อแสดงความกตัญญูพร้อมกับขอขมาและขอรับพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองเนื่องในวันสำคัญเช่นวันขึ้นปีใหม่หรือวันสงกรานต์ของไทยในเดือนเมษายนการดำหัวก็คือการรดน้ำนั่นเองค่ะ แต่คำเมืองทางเหนือ การดำหัวเรียกเฉพาะการรดน้ำผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เช่นพ่อเมืองเป็นต้น เป็นการขอขมาในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป หรือขอพรปีใหม่จากผู้ใหญ่ สิ่งที่ต้องนำไปรดน้ำดำหัวก็คือ ขันเงินใบใหญ่ที่มีน้ำ ใส่ฝักส้มป่อย โปรยเกสรดอกไม้และเจือน้ำหอม น้ำปรุงเล็กน้อย พร้อมด้วยพานข้าวตอกดอกไม้ อันเป็นเครื่องสักการะอีกพานหนึ่ง การรดน้ำดำหัว มักจะไปกันเป็นหมู่คณะ โดยจะถือเครื่องดำหัวไปด้วย เมื่อขบวนรดน้ำดำหัวไปถึงบ้าน ท่านเจ้าของบ้านก็จะเชื้อเชิญให้เข้าไปในบ้าน พอถึงเวลารดน้ำ ท่านผู้ใหญ่ก็จะสรรหาคำพูดที่ดีที่เป็นมงคล และอวยพรให้กับผู้ที่มารดน้ำดำหัว ปัจจุบันนี้พิธีรดน้ำดำหัวในจังหวัดต่างๆ ทางเหนือมักจะจัดเป็นพิธีใหญ่ ในบางแห่งจะมีขบวนแห่และมีการฟ้อนรำประกอบ เช่นพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น
ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะดำหัวแม่ป้อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบะเก่าของเฮาสืบมา เข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่ข้าวตอกดอกไม้ คือเปิ้นได้ชื่นใจที่หมู่เฮาหูคุณ เตวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุน อันการทำบุญตึงบ่มีวันพูดเตือน เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่น ใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว น้ำตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยุง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่ง กำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่น ใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยุง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้า
ที่น้ำตกผาแดงค่ะแหล่งท่องเที่ยวใหม่มีนักท่องเที่ยวหลบร้อนไปเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมากมายค่ะ บรรยากาศที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่น้ำตกผาแดงต่างเต็มไปด้วยผู้คนและนักท่องเที่ยวเกือบพันคนที่หลบหนีความร้อนมาท่องเที่ยวที่น้ำตกกันอันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่ร้อนในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์และเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องหลายวันทำให้แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งนี้จึงเนืองแน่นไปด้วยผู้คน น้ำตกผาแดงแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายก่อนเข้าไปยังเหมืองแร่บริษัทผาแดงจำกัดดูร่มรื่นร่มเย็นน่าพักผ่อนมีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายและมีเสื่อให้เช่าสำหรับปูนั่งชมน้ำตกที่สวยงามแห่งนี้ หากท่านใดสนใจสามารถแวะเข้าไปพักผ่อนชมธรรมชาติอันสวยงามของน้ำตกผาแดงแห่งนี้ได้ทุกวันและที่สำคัญค่ะต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ